เอาบอกแล้วกูมันหวานอันนี้น่าจะประมาณ54ได้ค่ะ
54ได้แล้ว
56มันจะตันกว่านี้
โอ้พอดีครับ
พอดีคำ คือเขาเติม
นกมาขี้บนจานเหรอเนี่ย
โหรีบใส่เลย
หนวดมันยังแบบหนึบหนึบ
โอ้ อะไร วาซาบิแลนด์
เอาบอกแล้วกูมันหวานโอ้โห
โอ้โห
ได้ข่าวว่าน้องยัดเบ็ดใส่มือเมื่อกี้
บ้าอันนี้ตกเองกับมือระวังระวังมันจะเข้าตา
ซ้ายนี้คุณมือไหม
อันนี้น่าจะประมาณ54ได้ค่ะ
54ได้แล้ว
56มันจะตันกว่านี้
โอ้ใช่พอดี
อันนี้กำลังอร่อยเลย
พอดีคำพอดีคำ
พอดีคำ
โอ
ถ้า 56มันจะเต็มปากเต็มคำกว่านี้แต่ว่าเท่านี้ก็ได้
้ ถ้าเขาต้องหมึกกระดอง ถ้าหมึกกล้วยเต็มที่54 54เขาหักกระดูกสันหลังเขานะครับ 1 2อาโหสิกรรมโอ้มีไข่ แสดงว่าเขาเป็นปลาหมึกตัวผู้
ใช่ครับ
กระดูกของไข่ ดีเรื่องดีเป็นอันนี้ใช่ไหมเขียวๆนี่ครับรู้สึกจะดีเขา อันนี้เวลาแตะขึ้นมาเนี่ยเป็นการป้องกันตัวของเขาถ้าเกิดใครมาตกทะเลเงี้ยคืออย่าเอาไปโดนน้ำจืดเด็ดขาดนะครับใส่ไว้ในลังเก็บปลาแล้วก็เอาขึ้นมาปุ๊บใส่ถุงพลาสติกเลยกลับถึงบ้านก็ใส่ตู้เย็นหรือว่าฟรีซแล้วเวลาทำกินก็ไม่ต้องล้างเลยเพราะเขาสะอาดกิ๊บอยู่แล้วได้ดูเดี๋ยวเนื้อเขาเป็นอย่างเงี้ยพอเราไปโดนน้ำแข็งปุ๊บอะก็เหมือนกับน้ำจืดอะเขาดูดน้ำจืดมาทันทีเลยเนื้อเขาจะบวมแล้วก็เต็มไปด้วยรสชาติของน้ำจืดระวังนะครับพี่เขาเพราะครึ่งขวดแล้วครับ เนี่ย พอดึงหนังส่วนข้างนอกออกปั๊บ บางคนมองว่ามันจะเหนียวนะครับอันนั้นอ่ะเป็นตัวพลาสมาเลยเหมือนกับจอทีวีอ่ะที่เหลือเขาเปลี่ยนสีไม่ได้ เขาจะมีปากเล็กๆนะครับ ฟันสามแง่ง
เอ้ยมีคนมีความรู้นะ
เอาแล้วครับ
เป็น
เปลี่ยนฉายาใหม่แล้ว
คือ
สารภูมิ
สาระเลวกู มาดูใกล้ๆนี่ตรงหัวเขาเนี่ย นี่คือเขาตายไปแล้วนะครับแต่ดูดินี่คือความสดของเขาเม็ดสีเขาเนี่ยยังเปลี่ยนสีได้อยู่เลยนะครับปลาหมึกหน้าตาเขียวๆเนี่ยคือสุดยอดแต่จริงๆแล้วแนะนำถ้าเกิดเป็นไม่ได้ลอกหนังชั้นนอกนี่ออกเพราะมันคือตัวเหนียวอย่างเงี้ยคือกรอบและไม่เหนียวตัวนี้นะนกมาขี้บนจานเหรอเนี่ย
วาซาบิค่ะพี่
เอาวาซาบิที่ตกใจหมด ตอนนี้เราไม่มีโชยุนะครับเลยเอาซีอิ๊วขาวมาแดกแทนเอาโชยุเหรอ
โชยุค่ะพี่โชยุโชยุค่ะ คือเขาเติม
วาซาบิขึ้นวาซาบิขึ้นมาแล้ว
ขึ้นสมองขึ้นสมอง
นี่แหละคือเสน่ห์ที่ทุกคนเนี่ยอยากมาตกปลาหมึกกลางทะเลเพราะว่ามันสดและมันจะมีความหวานธรรมชาติและตัดกับเค็มของน้ำทะเลมันจะไม่เหมือนกับเค็มของน้ำปลาหรือเค็มของซีอิ๊วมันคือเค็มนัวคล้ายๆกับหัวเกลือที่ดีถ้าโดนความเย็นหน่อยแต่อย่าให้ไปโดนน้ำแข็งนะเขาจะเอาวางไว้บนกระดาษอะไรว่าถุง จะบอกถุงยางก็ไม่ใช่เหมือนกับเป็นถุงพลาสติกอ่ะ
ถุงพลาสติกที่ใส่น้ำแข็งข้างใน
ใช่ มันจะทำให้เนื้อมันกรอบ อ๋อ
คือเขา
โอ้
อะไร
วาซาบิวาซาบิแรงมัสตาร์ดขึ้นหัว
ปา
มัสตาร์ด
ว้าย
มันต้องผู้หญิงคนไหน
ชิ้นเดียวอันเดียวเด้อ ชิ้นเดียวอันเดีย
มีหลายคนเด้
วหลายคนนะเนี่ยจะให้ใครเนา
ออยู่หลายคน
อย่าก้มต่ำอย่าก้มต่ำ
ะ เออชิ้นเดียวอันเดียว
พี่กบหันข้างหันขวาไปสิคะ
โอ้
ว้าว
โอ้ยหยิบมาแล้วหยิบใส่ปากของ <laughs> โอ้รีบใส่เลย
ยังไง
ยังไงครับยังไงครับ
อร่อยมากค่ะหนวดมันยังแบบหนึบหนึบแบบยังดูดดูดอยู่ในปากเลย
โอ้เอาเชฟวิเคราะห์หน่อยเชฟไม่ได้มาชิมนะมาเติมเหล้า ดีใจจังได้กลับบ้าน
สีเขียวน่าอร่อยตรงนั้น
ที่พูดนี้ให้เว้นไว้ใช่ไหม
มีหลายตัวมีหลายตัว
อร่อยมากอ่ะโอ้
กรอบ
อุ้ย
กรอบ
เดี๋ยวแช่ครับอ้าวหวานนะครับ
หวาน